กรอกใส่ขวดพร้อมทานเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งเย็นๆก็อร่อยค่ะ หรือจะจิบเป็นชาร้อนๆก็ได้ หน้าตาดีมากๆเลย วันนี้เจ๊ปานจะต้มน้ำเก๊กฮวยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยเราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วเราก็จะใส่สองสิ่งนี้ลงไป อันแรกก็คือดอกเก๊กฮวยนะคะ ดอกเก๊กฮวยแห้งเขาก็จะให้กลิ่นในความเป็นเก๊กฮวยที่เป็นน้ำหอมมาก ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าดอกพุด เอ้ย เม็ดพุด หรือว่ากีจี้ภาษาจีน อันนี้เขาจะให้เกิดเป็นสีขึ้นมาเป็นสีเหลืองสวยๆเวลาต้มนะคะ เวลาเราจะใส่ลงไปเนี่ย เราก็บีบบีบบีบให้มันแตกหน่อย เพื่อที่จะให้สีข้างในเนี่ยมันออกมานะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย อันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ดอกเก๊กฮวยลงไป แล้วเราก็คนทุกอย่างให้เขาเดือดนะคะ น้ำก็จะเริ่มสีออกมาเรื่อยๆ เราก็จะใช้เวลาต้มจนกว่าดอกเก๊กฮวยจะบานเต็มที่แล้วก็ส่งกลิ่นส่งสีก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำเก๊กฮวยก็เดือดแล้วนะคะ ดอกเก๊กฮวยก็บานแล้ว เราก็จะมาใส่น้ำตาลกันเลยค่ะ ความหวานตามชอบนะคะ บางคนไม่ใส่น้ำตาลก็ซดเป็นชาก็ได้ ใส่น้ำตาลความหวานตามชอบเลยนะคะ หวานมากหวานน้อย ละลายน้ำตาลให้เดือดก่อน พอน้ำเก๊กฮวยเย็นแล้วเราก็เอามากรองนะคะ เอากากออก เสร็จแล้วเราก็กรอกใส่ขวดพร้อมทานเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งเย็นๆก็อร่อยค่ะ หรือจะจิบเป็นชาร้อนๆก็ได้ หน้าตาดีมากๆเลย เจ๊ปานซื้อกระเจี๊ยบสดมากองนี้สิบบาทเองค่ะเพื่อนๆ สดแล้วก็ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วนำมาใส่ลงไปในหม้อเพื่อทำการต้มค่ะ ใส่กระเจี๊ยบลงไปในหม้อแล้ว เราจะใส่น้ำตามลงไปเลยนะคะ ให้กระเจี๊ยบจมน้ำแบบนี้ค่ะ น้ำก็จะมากกว่ากระเจี๊ยบสองเท่านะคะ นำมาต้ม เปิดไฟแรงได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อแบบนี้ค่ะ พอกระเจี๊ยบเริ่มเดือดแล้ว สีของเขาก็จะออกมามากขึ้นค่ะ จะกลายเป็นสีแดงที่สวยงามแล้วก็น่าทานมากๆ เนื้อกระเจี๊ยบสีก็จะซีดลงนะคะ สีน้ำก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เท่านี้เองนะคะเพื่อนๆ พอเริ่มเดือดแล้ว เราจะปรุงรสด้วยใส่น้ำตาลก่อนเลยนะคะ กระเจี๊ยบมีความเปรี้ยวสูง เพื่อนๆจะใส่น้ำตาลมากน้อยแค่ไหน แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อย น้ำกระเจี๊ยบที่กลมกล่อมต้องใส่เกลือลงไปนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ใส่น้ำตาลอย่างเดียว ใช้ทัพพีคนให้น้ำตาลละลาย และเข้าเนื้อเข้ารสกับน้ำกระเจี๊ยบค่ะ เพื่อนๆลองชิมดูก่อนได้นะคะ ว่ารสชาติหวานมากน้อยพอใจหรือยัง เสร็จแล้วเราก็จะรอจนกว่าน้ำกระเจี๊ยบเย็นนะคะ เมื่อน้ำกระเจี๊ยบเย็นแล้วนำมาลองใส่กระชอนแบบนี้ค่ะ เพื่อจะกรองกากดอกกระเจี๊ยบออกไปนะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติเปรี้ยวอมหวาน รับรองเลยค่ะว่าอร่อยสดชื่นแน่นอน เราก็จะเก็บใส่ขวดแบบนี้นะคะ ภาชนะที่ใส่สามารถเก็บได้นานๆเป็นขวดพลาสติกแบบนี้ แช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ ส่วนเนื้อกระเจี๊ยบนะคะ เจ๊ปานจะเอามาทำแยมกระเจี๊ยบในคลิปถัดไปนะคะ เราจะเก็บไว้ทานได้นานๆ แช่ตู้เย็นไว้เลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถทานร้อนๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอามาใส่น้ำแข็ง แล้วก็ราดแช่เย็นแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เราก็จะได้น้ำกระเจี๊ยบที่หวานหอมสดชื่น เวลาทานนะคะ เราจะรู้เลยค่ะว่าเราจะได้น้ำสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ น้ำกระเจี๊ยบสด สมุนไพรไทยทำง่าย สีสันสวยงามน่าทาน แถมอร่อยสดชื่น ดับกระหายคลายร้อนมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานกระเจี๊ยบก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับคลิปหน้าด้วยค่ะ